ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่อยู่บ่อตกปลาคือเราครับผม แต่ว่าไรครับวันนี้วันที่สี่เปิดบ่อครับผม บ่อตกปลาอบตแม็กบ้านหนองแวงครับ
แมตช์ แมตช์ที่สองใช่ไหมครับ
แมตช์ที่สองครับเป็นแมตช์ตามเหยื่อครับผม เก็บตกน้ำกันครับคันละสองร้อยห้าสิบบาทรางวัลหน้าบ่อครับ นี่ครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ่าตอนนี้ หกโมงเช้านะครับ หมอก หมอกหนาเลยนะครับผม หมอกยังลงอยู่นะครับผม แต่ว่าทางก็ยากแน่นะครับ เพื่อนสมาชิกก็ เริ่ม มาไอ้ตั้งทุนนะครับ มาแต่ใส่นอนนะครับมาแต่เศร้ากมูครับผม
ผู้เขียวครับ
โอ้ มาแต่ตีสามนะครับร่องคาราโอเกะน้ำกันอยู่เป็นมันบ่
ครับ
<laughs> หมุนกรุ๊บนะครับ นี่ครับบ่อครับ เชิญครับรถรับส่งครับเรามีนะครับผม นะครับ
โฆษกผมไปใส่เนาะ
สวัสดีครับสายแขนเฮีย วันนี้เป็นแมตช์ที่สองนะครับแต่ว่ามันเปิดหลายบอนะครับคนไม่ค่อยหลายไปไหนนะครับ แมตช์ที่สามนี่สิลงป่าอีกนะครับจาก สองสามกระชังนะครับเราจะไทยไอ้ไล่สดให้เบิ้งนะครับผม
แต้มขอส่งเงินมึง
คืนนี้สัมภาษณ์หน่อยครับผม
ส่งเงินมึงคืนนี้
สัมภาษณ์หน่อยครับ เมื่อคืนนี้ร้องกี่เพลงครับ
เอ่อ เมื่อคืนนี้หมุนกุ๊บกับ
หมดกรุ๊ปนะครับ
แมน
ไม่หมดถ่านนะครับผม
ไม่หมดฐานเลยครับ
นกนกไปตามๆกันครับ
ถ่านหมดไม่เลย บอกได้บ่เนาะเงียสุดอย่างนั้นนะครับผม
โอเค
บอกวันได้แล้ว <laughs> ยิ้มซื่อๆเนาะ ครับคุณแม่นานๆทีนะครับโอ้แต่ว่าตัวใหญ่มากครับ เกือบบ่ได้ดิฮะ
เกือบบ่ได้วะ
โอ้ นี่ครับ
ตัวพอครึ่งโลวะ
สั่งไปแล้ว
พูดถึง
ศูนย์จุดห้าเจ็ด
เย็บมันหลุดเหลือน้อยเดียวนึง
ยังไม่ถึงนะครับ
โอ้โห
โอ้
ให้ได้มาได้แม่เน่าสู แล้วสิบ่ได้มาเล่นน้ำกันอีกเว้ย ยังอยากมาอยู่
หาตัวใหม่หาตัวใหม่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นนาเอาปลาลงอีกครับแม่
โอ้ตะเพียนตัวนี้ครับมีสิทธิ์ไซส์โลนะฮะ
อัดไม่แล้วครับหนึ่งตัวครับผม
ทีมงานนั่งนิ่งเริ่มไม่นิ่งแล้วนะครับ สั่นแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ
ครับตัวใหญ่มากครับผม
หางครับ
เอาครับ
ตัวนี้ครับมีน้ำหนักนะฮะเกาะหางครับ เห็นแล้ว
เกาะหางอีกแล้วครับเบ็ดคันนี้บ่เคยเกาะปลาเกาะแต่หางกับตัวครับ
ไม่คลาดสายตาผมนะครับ
ปลานิ้น
เออ
ผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
เอ๊ะเบ็ดเบ็ดเราคือดีแต่ซื้อเราจากดวงได้แปลงแม็ก
แล้วอันนั้นเราสับได้จังหวะ เข้าจังหวะ
ผมน้ำนะครับปลาที่ตัวนี้นะครับ เบื้องบนอยู่ปลาเบื้องบนของปลาครับ ช่างไหมครับไม่ช่างนะครับ ปลานี้ตัวนี้ สมบูรณ์โทรบอก
นี่ละปลากินดีมองนี้แล้วเนาะเพื่อนเอาขึ้นไหลมั้งกันนะ บุบน้ำขี้เกาเพื่อนนี่แหละ
เมียโทรมาหันเดียวไทยมีละปลาว่าสิ
โชว์ความเล่นบ่ โอ้โซสับระวังทีมเลยบ่
ปลามันเข้ามองเดียว
เป็นไงครับได้จาก
โอ้ได้แต่ปลาตะเพียน
อืม สวัสดีครับขอสัมภาษณ์กันครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์กันครับผม เป็นไงครับผม ยกโชว์หนะครับ
มาครับมาครับ อันนี้เอาออกไปซี่ตัวแล้วครับตัวใหญ่
ใส่เยอะสูตรอะไรครับผมกินดีแท้นี่
โอ้ยสุดเยอะตลาดนี่แหละครับ
ครับผมได้ตลอดเนาะเมื่อก่อนก็ได้นะ เก่งมากครับ ครับได้ เยอะอยู่นะครับปลาก็ตัวใหญ่อยู่นะครับผม นี่นะครับ แมทหน้าเสี่ยวปลาลงอีกนะครับแม่ลง
ครับผม
ลงไหลอยู่ละ
ว่าบ่มีก็ได้อยู่
อย่าสูงสุดคักหลายสิมาเล่นน้ำบ่ได้
ครับเดี๋ยวสิเบิ้งเบิ้งปลาก่อนครับแม่ถ้าได้หลายถ้าเอาลงหลายก็ดี
อยากราคาจะ สามร้อยห้าสิบซะ พอเก้าน่ะนะ
<laughs> ยังยังไม่ได้คุยกับทีมงานหรอกครับแม่เดี๋ยวจะนั่นอยู่
เดี๋ยวนี่แหละ
วันนี้สายฝุ่นชาแนลครับ
ครับ
มาเล่นน้ำหนักปลา
ปลาแบบอันนี้รอก่อนครับรอก่อนครับตัวนู้นขึ้นก่อนฮะ
เล็กสุดนะครับผม เอานะครับ
อ่าระวังกันครับ
เอานะครับ
นี่
เดี๋ยวโชว์โชว์กันครับโชว์กันครับ
นี่
นี่ครับนี่ครับเอาเลยครับ
ครับ อ่ะปลดเอาขึ้นตาช่างครับตาช่างพร้อม ตาช่างพร้อม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับ
โอเคครับ
ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวต่อไป
เดี๋ยวกำลังบีบขี้อยู่ตัวเนี้ย <laughs> เอา
อ่ะใจเย็นใจเย็น
อยากจับ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับเท่ากันครับ
เอาเท่ากันครับ เท่ากันครับยังเสมอ
ตอนนี้
นี่ครับชั่วโมงนี้เราสั่งอันปลาเล็กสุดนะครับ
มาอีกตัวครับ ปลดเบ็ดขึ้นตาชั่งนะครับ
ปลาเล็กสุดครับ
ปลาน้ำหนักเล็กสุด ให้ทุกท่านตัดสินใจเองครับรอตาชั่งครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ครับตัวนี้ครับโอ้โห นัดพรบหาตัวใหม่อ่ะอีกตัวครับจะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หรือไม่
เสร็จก่อนเสร็จก่อน
เช็ดอย่างเดียวครับ
เอา
เช็ดแล้วครับ ตาชั่งพร้อมรอน้ำหนัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งครับยาว
เออ
เดินเสียเที่ยวนะครับตัวนี้นะครับ นัดพรบหาตัวใหม่ครับ
อ่ะต่อไปเหรอ
ปลาเล็กสุดครับปลาเล็กสุด
ปลาเล็กสุดนะครับ
กำลังมันครับช่วงนี้
ชั่วโมงนี้จับปลาเล็กสุดใช่ไหมครับ
จัดปลาเล็กสุดครับชั่วโมงนี้ครับส่งค่าน้ำมันหนึ่งร้อยบาท
โอเคครับ
คิดว่าใหญ่แน่นอนนะ ถ้าเป็นเต่าครับเอาเตาแม็กจ่ายทันทีครับสองร้อยบาท หน้ากรรมการก็สาบีครับผมสองสาวนะวิ่งแล้ว โอ้ ลอกออกแล้วครับผม โอ้